สวัสดีค่ะเพื่อน วันนี้จะจัดอาหารจานเดียวนะคะ กระเพราค่ะ กระเพราหมูสับ แล้วก็จะสับกุ้งใส่ไปด้วยนะ เพราะว่ากุ้งเนี่ยจะทำให้เนื้อหมูเขานิ่มขึ้นนะคะ ก็จะอร่อยมากขึ้นนะเพื่อน นกก็มีกระเพรานะคะ ใบกระเพรา กระเพราป่านะคะ ที่นกปลูกเอาไว้นะคะ ก็ต้นใหญ่มากนะคะ ก็เด็ดเอายอดๆมา แต่นกจะต้องหั่นนะคะเพื่อน เพราะว่ากระเพราป่าเนี่ยใบเขาจะหนานะคะ ถ้ากินแบบนั้นเนี่ยจะจะไม่ได้รสชาตินะคะ ก็จะต้องหั่นหั่นให้เล็กนะคะ แล้วก็ผัดลงไปเนี่ยก็จะอร่อยเหมือนกินกะเพราบ้านเราเลยนะคะ ก็จะมีเนี่ยพริกนะ กระเทียมนะคะ มีพริกเหลืองนิดหน่อยนะ เบล แล้วก็จะมีไข่ดาวสองฟองนะคะเพื่อน ก็คงเป็นอาหารจานเดียวนะ เราทานคนเดียวค่ะ ฝรั่งเขาคงไม่ทานด้วยนะคะ เพราะว่าเผ็ดนะคะ โอเคนะคะ รอชมนะคะ จะน่าทานไหมเอ่ย อันนี้นกก็สับกุ้งนะคะ ผสมกับหมูสับเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อน ส่วนกระเพรานกก็หั่นเรียบร้อยนะคะ ต้องหั่นแบบนี้เลยนะคะเพื่อน หั่นให้เล็กเลยนะ แล้วก็เตรียมทำแล้วก็เตรียมรับประทานได้เลยนะคะ จะน่ากินหรือเปล่าไม่ได้กินนานเลยค่ะ ก็เห็นกะเพราเพิ่งเริ่มออกเอ่อคือตัดนะคะ นกจะตัดแต่งบ่อยๆนะคะเพื่อน แต่แล้วตอนนี้เขางอกขึ้นมา คือยอดอ่อนๆก็เลยเอามาทำนะคะ ก็นึกอยากจะกินไม่กินนานนะ เห็นเพื่อนๆทำกันก็เนาะ เป็นอาหารที่จานโปรดแต่ว่ามีเมนูอย่างอื่นให้ทานก็ทานไปก่อนนะ พอดีวันนี้ขี้เกียจจะทำกับข้าว เอ่อ มีอาหารของฝรั่งอยู่แล้ว เราก็ทำกินของเราเองนะคะ <laughs> ก็น่าจะอร่อยเนาะ ของชอบ ก็นกจะเอาหมูที่ทำไว้นะลงรวนเลยนะคะ หลังจากทำไข่ดาว น้ำมันเยอะเราก็เทน้ำมันออกนะเพื่อน เราไม่ได้ใช้หมดนะคะ เราทำไข่ดาวไปแล้ว
นกก็จะใส่กระเทียมไปก่อนนะคะ พอกระเทียมหอมถึงจะใส่พริกนะเพื่อน ได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะเอาพริก ลงนะ โอเคค่ะเพื่อนแล้วก็ใส่แล้วนะคะใส่อ่ะ น้ำมันหอยน้ำปลาเล็กน้อยนะคะ ซีอิ๊วขาวนะคะน้ำตาลชูรส เรียบร้อยนะ แล้วนกก็จะใส่กะเพราเลยนะคะ คือรสชาติได้ที่แล้วนะ เผ็ดจี๊ดจ๊าดเลยนะ อือหือหอมเลยค่ะหอมขึ้นมาเลย หอมน่าทานมากค่ะ ก็ปิดไฟได้เลยนะเพื่อน เตรียมเสิร์ฟเลยค่ะ คุกคิกคุกคิก
เสร็จแล้วเดี๋ยวตักราดเลยนะคะเพื่อน เป็นไงคะกะเพรา อาหารจานเดียวของน้องนานเพื่อน กะเพราไข่ดาว พริกน้ำปลาแซ่บๆยั่วๆค่ะเพื่อน โอ้ จี๊ดจ๊าดเลยนะคะเนี่ยรสชาตินะคะชิมคือทานทานได้แบบหมดจานแน่นอนนะวันนี้นะ มีกุ้งมีหมูสับนะคะ ผสมกันนะคะทำให้หมูสับเนี่ย นิ่มขึ้นนะคะ รสชาติอร่อยมากขึ้นนะ ไข่ดาวนะ ไข่ดาว กรอบกรอบนอกนะ แต่ว่านุ่มในนะ ข้าวสวยร้อนๆค่ะ เพิ่งหุงเสร็จนะคะ โอ้โห เช่นเคยนะเพื่อนถ้าเข้ามาชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้นกด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันต่อไปนะคะ Thank you my friend, thank you for coming, thank you for support, appreciate everyone. รักษาสุขภาพด้วยนะคะเพื่อน ทานอาหารให้อร่อยนะคะ บายค่ะ love love.